พูดถึงประเทศหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในการในความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับฮามาสตลอด เจ็ด สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือสหรัฐนะครับ สะท้อนให้เห็นได้จากการเดินสายเยือนอิสราเอลและประเทศในตะวันออกกลางเป็นรอบที่ สาม ของรัฐมนตรีต่างประเทศ ครั้งนี้มีเป้าหมายก็เพื่อไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแล้วก็โน้มน้าวให้อิสราเอลรักษาชีวิตของพลเรือนผู้บริสุทธิ์ให้มากที่สุดครับ
In my meetings today with the Prime Minister and senior Israeli officials, I made clear that before Israel resumes major military operations, it must put in place humanitarian civilian protection plans that minimize further casualties of innocent Palestinians. The way Israel defends itself matters. It's imperative that Israel act in accordance with international humanitarian law and the laws of war.
แอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้เข้าหารือกับเบนจามิน เนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ย้ำว่าปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในพื้นที่ตอนใต้ของกาซาจะต้องไม่สร้างความสูญเสียให้ชีวิตของพลเรือน และนำไปสู่การพลัดถิ่นครั้งใหญ่ ซ้ำรอยปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ตอนเหนือของกาซาอิสราเอลจะต้องกำหนดพื้นที่โจมตีและหลีกเลี่ยงการโจมตีระบบโครงสร้างพื้นฐานสำคัญไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลและโรงไฟฟ้า รวมทั้งเปิดทางให้พลเรือนสามารถอพยพกลับสู่พื้นที่ทางตอนเหนือของกาซาได้อย่างปลอดภัยด้วย การเยือนของบลิงเคนในครั้งนี้ให้บรรยากาศที่
Um, Secretary and I had an opportunity to begin the discussion.
แตกต่างไปจากครั้งแรกเมื่อเดือนที่แล้ว ครับ
There are many issues that
เพราะท่าทีของรัฐบาลสหรัฐมีความชัดเจนมากขึ้นในการย้ำถึงการปกป้องพลเรือนในกาซาถ้าการสู้รบเปิดฉากขึ้นอีกครั้ง นอกจากนี้บลิงเคนก็ยังพบกับมามูด อับบาส ประธานาธิบดีปาเลสไตน์ที่เมืองรามาลาในเวสต์แบงก์และแสดงจุดยืนสนับสนุนให้องค์การบริหารปาเลสไตน์หรือ พี เอ ปกครองกาซาหลังจากสงครามยุติลง พร้อมทั้งระบุว่า พี เอ สามารถปกครองได้ทั้งกาซาและเวสต์แบงก์ถ้าผ่านการปฏิรูปเรียบร้อยแล้ว แต่นายกรัฐมนตรีอิสราเอลยังเพิกเฉยต่อข้อเสนอดังกล่าวของสหรัฐนะครับบรรดานักวิเคราะห์ก็ตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพในการบริหารของ พี เอ โดยบลิงเคนได้บอกกับอับบาสถึงความจำเป็นที่จะต้องปฏิรูปโครงสร้างเพื่อปกครองชาวปาเลสไตน์ในอนาคตด้วยครับ ความท้าทายในการขยายเวลาพักรบมันเริ่มส่งสัญญาณชัดเจนตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับหลังจากอิสราเอลกับฮามาสมีความเห็นไม่ลงรอยกันเกี่ยวกับเรื่องของตัวประกันถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เงื่อนไขของข้อตกลงพักรบชั่วคราวระหว่างอิสราเอลกับฮามาสก็คืออิสราเอลจะพักรบเพิ่มหนึ่งวันถ้าฮามาสปล่อยตัวประกันเพิ่มสิบคนและอิสราเอลจะต้องปล่อยชาวปาเลสไตน์ออกจากเรือนจำสามสิบคนด้วยก่อนหน้านี้ฮามาสเปิดเผยว่าอิสราเอลปฏิเสธข้อเสนอปล่อยตัวประกันผู้หญิงและเด็กเจ็ดคนกับศพของตัวประกันสามคนที่เสียชีวิตในเหตุโจมตีทางอากาศเพื่อแลกกับการขยายเวลาพักรบต่อไปอีกหนึ่งวันนะครับสาเหตุมันมาจากอะไร มันมาจากการที่ฮามาสไม่สามารถระบุตำแหน่งของผู้หญิงและเด็กคนอื่นๆที่ถูกจับเป็นตัวประกันไปได้ เพราะต้องย้ำกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าฮามาสไม่ได้เป็นเพียงกลุ่มติดอาวุธกลุ่มเดียวที่จับตัวประกันไปเท่านั้น มันยังมีกลุ่มติดอาวุธอีกหลายกลุ่ม เช่น Palestinian Islamic Jihad หรือ พี ไอ เจ ที่จับตัวประกันไปด้วยครับ ทีนี้ต่อมาเนี่ยฮามาสก็ได้เสนอปล่อยตัวประกันผู้หญิงและเด็กเจ็ดคนกับผู้สูงอายุอีกสามคนแต่อิสราเอลก็ปฏิเสธข้อเสนอนี้เช่นกันนะครับ เนื่องจากข้อตกลงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยกำหนดให้ปล่อยตัวประกันเฉพาะผู้หญิงและเด็กเท่านั้น สุดท้ายฮามาสก็ลงเอยด้วยการทยอยปล่อยตัวประกันผู้หญิงและเด็กแปดคน โดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของกาตาร์ระบุว่าเมื่อนับรวมตัวประกันชาวอิสราเอลเชื้อสายรัสเซียสองคนที่ได้รับการปล่อยตัวก่อนหน้านี้ก็เท่ากับครบสิบคนเป็นไปตามข้อตกลง เรามาดูจำนวนผู้ที่ได้รับการปล่อยตัวของฝั่งอิสราเอลกับปาเลสไตน์กันก่อนนะครับคุณผู้ชม การพักรบชั่วคราวตลอดเจ็ดวันที่ผ่านมาฮามาสได้ปล่อยตัวประกันรวมหนึ่งร้อยสิบคน ในจำนวนนี้เป็นชาวอิสราเอลและบุคคลสองสัญชาติเจ็ดสิบแปดคน ชาวอิสราเอลเชื้อสายรัสเซียสามคนตามข้อตกลงระหว่างฮามาสกับรัสเซีย ชาวไทย ยี่สิบสาม คนตามข้อตกลงระหว่างฮามาสกับไทย และชาวฟิลิปปินส์หนึ่งคน ส่วนอีกห้าคนเป็นตัวประกันที่ได้รับการช่วยเหลือก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะพักรบชั่วคราว ขณะที่ชาวปาเลสไตน์ สองร้อยสี่สิบ คนก็ได้รับอิสรภาพจากเรือนจำของอิสราเอลด้วยครับ